ท่านประธานแสบไง
แอนดี้ Happy New Year โอ้โห ฟินกับกุ้งมากเลยค่ะ
สวัสดีจ้า คลิปวันปีใหม่มาแล้ว ทำอาหารทานกันเองที่บ้านนะคะ นี่ปู่น้องซันเดย์จ้า มีย่างกุ้ง มีหอยแครง มีหมึก มีตีนไก่ย่าง แล้วก็นี่เป็นของขวัญปีใหม่ของป๊าป๊ากับ
พิเศษไม่พิเศษ
ลุงวุฒินะคะก็มีน้อยก็ให้น้อย
ปีนี้ได้น้อยใส่หนี้ยังบ่นี่เลย
ดูแลพระในบ้านนะคะ ตามกำลังของเรานะคะ ไม่ลืมที่จะไหว้ขอพร ขอขมาต่อพ่อแม่ทุกเทศกาลนะคะ นี่น้องซันเขาบอกถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยค่ะ ก็ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วเรียบร้อย แล้วเขาก็อยู่กับป๊าป๊าเขาแบบมีความสุข
เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อย
ร้องเพลงคาราโอเกะอยู่กับครอบครัวนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนค่ะ อยู่ที่บ้าน ส่วนนี้น้องซันเขาก็เล่นอะไรก็ไม่รู้ประทัดเหรอ ป๊าป๊านะคะเขาก็ร้องเพลงนะคะเขาเทศกาลเสียงเพี้ยนมาแล้วจ้า แล้วก็มีย่างกุ้งนะคะ นี่ย่างอีกแล้วรอบสอง ย่ากับปู่ก็ทำเส้นก๋วยจั๊บญวนให้ลูกหลานทานจ้า ส่วนลูกชายฉันก็คือร้องคาราโอเกะไม่วางไมค์เลยค่ะ เขาชอบร้องเพลงมากเลยนะคะ ถึงจะร้องไม่ตรงคีย์ร้องไม่ถูกเนื้ออะไรเขาก็ร้องของเขาไป เป็นเด็กที่แบบชอบร้องคาราโอเกะร้องจนไมค์ตายไปแล้วอันหนึ่งนะคะ แล้วสักพักเขาก็จะไปชวนลุงเขามาร้องนะคะ สองคนนี้ไม่ยอมวางไมค์ทั้งคู่เลยนี่ เขาก็แข่งกันร้องอยู่สองคนป๊าป๊าก็ขอร้องด้วย ถึงแม้จะเสียงเหมือนเป็ดเทพเขาก็จะร้องนะคะ ลูกก็หัวเราะใหญ่เลยพ่อร้องเพลงนะคะ ก็มีความสุขแบบเล็กๆอยู่ที่บ้านของเรานะคะ นี่เข้าสู่ช่วงเขาดาวเรียบร้อยแล้ว สวัสดีปีใหม่ 2567 นะคะป๊าป๊ากับลูกก็คือเตรียมพลุมาจุดสวยงามมากนะคะ ส่วนแม่ก็คือเป็นหวัดข้ามปีไปเลยจ้ะ ตอนนี้เสียงก็ยังไม่หายดีนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เริ่มต้นปีใหม่ปีมังกรทอง ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะคะพลุสวยงามมากเลย ลูกกับป๊าป๊าแอบไปซื้อมาตอนไหนแม่ก็ไม่รู้นะคะ ก็คือความสุขเล็กๆน้อยๆ กินอาหารกับคนที่เรารักอยู่ที่บ้าน ได้ร้องเพลงกัน ส่วนแม่ก็คือสวดมนต์ข้ามปีนะ สวดตั้งแต่ 5 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนนะคะ วันต่อมาก็ไปทำบุญค่ะ เริ่มต้นวันแรกด้วยสิ่งดีๆ และพาป๊าป๊าและครอบครัวมาอาบน้ำมนต์นะคะ ดีใจนะคะ อย่างน้อยทุกเทศกาลเราก็ได้ขอพรพระในบ้าน อันนี้เป็นปู่กับย่าซันเดย์ เดี๋ยววันที่ 4 ที่ 5 ก็จะกลับไปเยี่ยมตากับยายที่ต่างจังหวัดที่สระแก้วนะคะ อย่าเพิ่งน้อยใจนะ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากค่ะ ไม่เคยมีรูปดีๆนะคะ คือตัวสั่นกันตลอดเลย คนนี้ย่าน้องซันเดย์ใจดีมาก อันนี้ภาพครอบครัวภาพแรกของปีนะคะ แม่หมวยก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนจ้า แจกรอยยิ้มสดใส แล้วก็ถ่ายกับลูกชายสุดที่รักของแม่ อันนี้ลุงกับหลานของเขานะคะ แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศที่วัดห้วยใหญ่ พัทยาจังหวัดชลบุรีมาให้นะคะ แล้วก็ไหว้พระสยามเทวาธิราช แอบถ่ายทั้งครอบครัวคือฟิลเตอร์ทั้งครอบครัวหามากเลย แล้วก็ไหว้หลวงพ่อ ไม่แน่ใจว่าท่านชื่ออะไรนะคะ แล้วก็เป็นภาพอาบน้ำมนต์นะคะ แล้วก็ไปไหว้ปู่เวสสุวรรณ